กะจะไม่พูดแล้วจะไม่พูดแล้วจะไม่พูดแล้วนะฟูจิครับแต่พอดีมีคนมาขอสัมภาษณ์แล้วผมก็ปฏิเสธไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปก็ช่างมันครับกะจะไม่พูดแล้วแต่วันนี้ผมมาพูดกันแล้วกันพอดีมีหลายช่องมาถามในมุมมองของไอ้คนที่มันกร่างยืนอยู่บนหลังคารถแล้วก็เต้นเต้นเต้นในประเทศญี่ปุ่นทำให้ image ประเทศไทยเสียหรือเปล่ามันเป็นกฎหมายที่หนักหรือเปล่าผมจะตอบแบบนี้ครับก่อนอื่นผมขอชมเชยคนไทยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่เป็นคนที่สนใจกลัวว่าประเทศไทยจะมี image เสียเพราะไอ้คนกร่างไม่กี่คนผมจะตอบแทนเพื่อนๆเลยครับว่าประเทศไทยเรามีคนดีเยอะทับไอ้คนคนเดียวคุณจำได้ไหมว่ามีพยาบาลที่เขาเห็นคนญี่ปุ่นหยุดหายใจแล้วมีคนช่วยผายปอดให้อันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าชมเชยมากๆและเพื่อนๆเราไม่นิ่งดูดายเห็นคนไทยมาเต้นแล้วดูน่าเกลียดเราเลยช่วยพยายามจัดการไอ้คนคนนี้นี่คือความใส่ใจของพวกเราครับและความใส่ใจของพวกเรามันมีผลดีหลายอย่างมากจำอีกตอนได้ไหมครับว่ามีคนไทยที่เขียนสลักชื่อบนเสาของสะพานมีการสลักชื่อบนเสาของสะพานแล้วก็มีเพื่อนๆชาวไทยบางคนไปช่วยลบให้คุณลองคิดดูว่าความน่ารักของคนไทยสุดยอดขนาดไหนเจ๋งขนาดไหนแล้วไอ้คนกร่างพวกนี้แล้วเราไปสนใจมันนั่นคือกับดักของพวกเรานะกับดักของพวกเรากับดักของพวกเราจำไว้ขอพูดย้ำนะครับว่าไอ้คนคนเดียวคนไม่กี่คนมันทำให้เสียชื่อประเทศไทยไม่เท่าไหร่หรอกครับการที่ไม่นิ่งดูดายของพวกเราเนี่ยแหละจะทำให้ประเทศเราดู image ดีคนญี่ปุ่นหลายคนรักประเทศไทยและเขารู้ข่าวความน่ารักความใส่ใจของคนไทยไอ้ส่วนนี้แหละคือการที่เราจะชนะใจของคนไม่ใช่คนญี่ปุ่นเดียวคนทั่วโลกครับเขาเห็นว่าคนไทยเป็นคนน่ารักครับเพราะฉะนั้นระวังใจแต่ที่เราจะต้องระวังระวังคือไอ้คนกร่างคนนี้มันกร่างแล้วเราไปโพสต์มันไปเล่าเรื่องมันวันก่อนทีมงานก็บอกว่าคุณฟูจิคุณอยู่เฉยๆทำไมไปอธิบายเกี่ยวกับไอ้คนคนนี้หน่อยผมก็คิดในใจว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้เท่ากับว่าเป็นการคำนวณหรือเป็นแผนของมันเลยนะทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมีแผนให้มีคนเข้ามาดูมันเยอะๆขนาดผมผมไม่รู้จักมันแต่มีคนไทยมาทักให้ผมไปดูเพจมันให้ไปสืบมันก็ทำให้ผมไม่รู้จักมันแล้วยังมีอีกกี่คนที่ไม่รู้จักมันแล้วพอคลิปนี้ดังทำให้คนเข้าไปดูมันนั่นหมายถึงอะไรมันคือแผนของมันเลยนะผมจะเล่าอีกเรื่องนึงตรงข้ามคำว่ารักคืออะไรผมจะให้เพื่อนๆดูมุมมองนี้ครับคำว่ารักตรงข้ามกับคำว่ารักหลายคนบอกว่าเป็นการเกลียดใช่ไหมมันคือผิดนะครับผิดนะครับตรงข้ามกับคำว่ารักคือการเมินเฉยยกตัวอย่างถ้าคุณรักคนคนหนึ่งแล้วเขานอกใจคุณคุณจะเกลียดเขาใช่ไหมเมื่อคุณเกลียดแต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่แล้วคุณก็พยายามไปโจมตีเขาเกลียดเขาพูดถึงเขาคิดถึงเขาแต่เวลาเกลียดคุณก็ยังคิดถึงเขาแต่ถ้าคุณรักตรงข้ามกับคำว่ารักคือเมินเฉยถ้าคุณเมินเฉยเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่คิดถึงเขาแล้วคุณจะไม่รู้จักเขามันจะไม่ทำให้สมองคุณรกเลยจะทำให้คุณไม่รู้จักเขาหรือจำเขาไม่ได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราจะใช้แผนคือไม่ต้องไปสนใจเขาถ้าคุณไปด่าเขาไปว่าเขานั่นคือคุณสนใจเขาอยู่เข้าใจเรื่องนี้ไหมฮะนั่นก็คือถ้าเขากร่างเท่าไหร่เราปล่อยเขาครับถ้าเราปล่อยเขาเขาก็จะรู้ว่ามันไม่ปังเมื่อคลิปไม่ปังก็ไม่มีใครไปสนใจเขาเขาก็จะเลิกทำครับพอเข้าใจไหมฮะที่ผมอธิบายยกตัวอย่างใหม่ก็ได้ฮะเด็กเคยรู้จิตวิทยาไหมครับผมไปเรียนเรื่องจิตวิทยามาจากต่างประเทศหลายที่ เด็กสมัยก่อนเด็กดีๆที่เรียนเก่งๆพอเรียนเก่งๆแล้วพ่อแม่ไม่สนใจเกิดอะไรขึ้นครับเด็กคนนี้ก็เลยแกล้งไปแกล้งคนอื่นเรียกร้องความสนใจไปทำเรื่องเลวๆร้ายๆพอคำนี้ทำเรื่องเลวร้ายคราวนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อแม่ก็อยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องไปใส่ใจลูกอย่าอย่างงู้นนะอย่างอย่างนี้นะมันอันตรายนะทำให้เสียชื่อนะทำให้อันตรายกับหนูนะอย่างนี้พ่อแม่สนใจนั่นหมายถึงเด็กได้ใจไหมเด็กได้ใจทั้งๆที่เด็กไม่อยากให้พ่อแม่เกลียดหรอกเด็กไม่อยากให้พ่อแม่เกลียดแต่เด็กอยากเรียกร้องความสนใจก็เป็นแผนของไอ้เด็กคนนี้นั่นหมายถึงให้พ่อแม่สนใจนั่นหมายถึงยังดีกว่าไม่รู้จักยังดีกว่าถูกเมินเฉยในกรณีนี้ก็เหมือนกันครับถ้าคุณไปสนใจมันเกิดอะไรขึ้นครับมันยิ่งได้ใจมันยิ่งรู้ว่ามีคนมาดูเยอะแล้วไม่พอปรากฏว่าพอมันดังขึ้นมานะครับมันเปิดการขายของแล้วคนก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับมันแล้วมันก็ขายของได้แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็จะทำให้คนที่ฉลาดมันก็ทำวิธีแบบว่าทำให้ตัวเองเป็นคนโด่งดังแล้วให้สปอนเซอร์มาช่วยขายของแบบนี้ในประเทศญี่ปุ่นจะไม่ลอยนวลครับไม่ลอยนวลยังไงครับก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่ถ้าเป็นการทำผิดเขาจะไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์แม้ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ตามถ้าเป็นสปอนเซอร์สมมุติว่าเป็นบริษัทน้ำอัดลมหรือบริษัทรถยนต์ก็เป็นสปอนเซอร์กับไอ้คนคนนี้เมื่อไหร่คนจะไม่ใช้รถยนต์คนจะไม่กินน้ำอัดลมเลยนะครับเพราะนั้นประเทศเขาจะช่วยกันที่จะไม่สนับสนุนคนไม่ดีแต่ตอนนี้บ้านเราก็คือเรื่องขายของกับเรื่องทำสิ่งที่ไม่ดีมันถูกแบ่งออกเป็นสองเรื่องดังไม่ดีก็ตามแต่ขายของได้อย่างนี้เป็นการสนับสนุนจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตของประเทศไทยก็คือจะทำให้คนกลางหรือคนไม่ดีเกิดขึ้นทั้งนั้นที่ทำให้ image ประเทศไทยเสียแต่ตัวเองมีชื่อเสียงตัวเองก็สามารถอยู่รอดได้มีรายได้มากขึ้นถามว่าทำแบบนี้วิธีแบบนี้คนจะหยุดการทำไม่ดีหรือจะหยุดการกร่างไหมหรือว่าคนแบบนี้จะเพิ่มขึ้นไหมเพราะฉะนั้นดูผลลัพธ์ของคนที่เป็นสปอนเซอร์ครับในประเทศไทยถ้าเป็นในประเทศญี่ปุ่นจะไม่มีวิธีการเป็นสปอนเซอร์แบบนี้ครับและถ้าใครไปสนับสนุนจะโดนเรื่องนี้ไปด้วยนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขปัญหานี้ก็คือไม่ควรเป็นสปอนเซอร์แต่ผมไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธอะไรเขานะครับเพียงแต่ว่านั่นคือช่องทางถ้ามีคนทำไม่ดีแล้วตัวเองได้รายได้มากขึ้นหรือมีเป็นสปอนเซอร์มากขึ้นก็จะมีคนเลือกวิถีแบบนี้ครับยังดีกว่าจนแล้วอดตายแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับมันก็จะมีคนเลือกแบบนี้ครับแต่ถ้ามีคนทำไม่ดีแล้วไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์เขาเลยอย่างนี้จะไม่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเมินเฉยตรงข้ามกับคำว่ารักก็คือการไม่รู้จักไม่สนใจไม่มีอยู่ในสายตาแต่ถ้าคุณไปใส่ใจเขาไปโพสต์เขาไปวีนเขาไปเอ่ยชื่อเขาจะทำให้คนเข้าไปดูเขามากขึ้นและคลิปต่างๆก็จะทำให้เขาโด่งดังมากขึ้นเขายิ่งเลิกไม่ได้ครับยกตัวอย่างง่ายๆอีกข้อหนึ่งครับในย่านสุขุมวิทผมเห็นเวลาติดไฟแดงรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะฮะหลายคันอย่าบอกว่าทุกคันเลยรถมอเตอร์ไซค์หลายคันครับถึงแม้จะเป็นไฟแดงก็ฝ่าไฟแดงครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าตำรวจไม่ได้ใส่ใจจริงไม่ใส่ใจจริงคนที่เคยเคารพกฎจราจรไม่ฝ่าไฟแดงถึงแม้เป็นไฟแดงก็ไม่ออกตัวแต่ ในเวลาผ่านไปผ่านไปวันเวลาผ่านไป คนฝ่าไฟแดงเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะอะไรฝ่าไฟแดงไม่มีใครจับ งั้นเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นการอวยทำผิดได้ประโยชน์มากกว่าการไม่ทำก็ทำให้เกิดอะไรครับ ก็ทำให้เกิดการทำผิดได้ประโยชน์มากกว่า ก็ทำให้คนเลือกที่จะทำผิดมากกว่า เพราะได้ประโยชน์มากกว่าครับ มีหลายกรณีครับ เช่นแท็กซี่ครับ แท็กซี่ในย่านสุขุมวิทเพื่อนๆผมเป็นคนต่างชาติ เมื่อไปเดินกับคนต่างชาติ เขาจะไม่เปิดมิเตอร์ทำไมครับ ก็เพราะถ้าไม่เปิดมิเตอร์ได้รายได้เยอะกว่า แต่ถ้าไม่เปิดมิเตอร์แล้วถูกจับก็ไม่กล้าทำใช่ไหมฮะ ดังนั้นถ้าเป็นระบบที่อวยคนไม่ดีแล้วได้ประโยชน์มากกว่า นั่นคือปัญหาสำคัญมากกว่าครับ สุดท้ายนี้ผมขอชมเชยเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ที่รักประเทศไทย แล้วไม่อยากให้ประเทศไทยมี image ที่ไม่ดี วิธีการก็คือทำสิ่งดีๆ ทับสิ่งไม่ดีที่เราเคยทำเช่น เคยผายปอดให้กับคนญี่ปุ่น ไปลบตัวหนังสือที่คนมาเขียนบนสะพานของคนญี่ปุ่น โดยคนไทย แบบนี้จะทำให้ image ของประเทศไทยเราจะดูดีครับ แต่อย่าลืมการบ้านของเราก็คือจะทำยังไงที่จะไม่ให้คนไม่ดีทำผิดต่อเนื่อง ก็คือการไม่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเขา หรือการที่เมินเฉยไม่ต้องไปสนใจเขา นั่นคือมุมมองของผม ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขอให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไหนทุกอย่างมีความหวังดีอยู่ในตัวครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ